ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านให้ฟังชาแนลช่องที่จะนำสาระดีๆจากหนังสือหรือวรรณกรรมอันทรงคุณค่า มาอ่านให้ทุกท่านได้รับฟัง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านท่องไปสู่โลกแห่งหนังสือด้วยกันณ บัดนี้ อ่านให้ฟังชาแนล by Mermaid ขอนำเสนอเสียงอ่านนวนิยาย จากจินตนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ของศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2556 สาขาวรรณศิลป์ เพชรน้ำงามแห่งวงการวรรณกรรม เจ้าของนามปากกาโสภาคสุวรรณ เรื่อง ศิขริน-เทวินตา บทที่ 3 ดร.ดรัณ พงษ์ภพ ชื่อนั้นกระทบใจเทวินตาอย่างจัง ถ้าเป็นกำปั้นหล่อนก็คงมีอาการของคนถูกน็อกพื้นจะนับสิบนั่นแหละ ปากเม้มสนิทกล่าวอะไรไม่ออกชนนมองหน้าเพื่อนรุ่นพี่อย่างเข้าใจและเห็นใจ ความสนิทของเขาดรัณและเทวินตาผูกพันแน่นหนามานานเต็มที ดูเหมือนตั้งแต่เริ่มรู้จักกันได้รับทุนไปทำปริญญาโทและเอกพร้อมกันเพียงแต่ดรัณและชนนรับทุนจากประเทศไทยส่วนเทวินตาได้รับทุนของอเมริกันโดยตรง ชนนเปรียบเหมือนคนกลางที่คอยเชื่อมโยงดรัณและเทวินตาให้สนิทสนมแนบแน่นกระทั่งวันนั้นความไม่แน่นอนของคนอารมณ์ของคนที่ไม่อาจกล่าวได้ว่าเป็นความผิดหรือความชั่วนอกจากจะโทษโชคชะตาเวลาและโอกาสเรื่อยไป วันนั้นผ่านมาหลายปีเต็มทีหากชนนยังจำได้แจ่มชัดกระจ่างเหมือนแสงแดดที่ระยิบระยับต้องพื้นน้ำ ในสระ บัดนี้เทวินตาครั้งนั้นอ่อนหัดเยาว์วัยและอ่อนไหวเหมือนดอกไม้ป่ายามอยู่กับพื้นดินและกอหญ้าก็ดูสวยสดแต่เมื่อถูกเด็ดก็จะเหี่ยวเฉาภายในเวลาอันสั้นเทวินตาเปรียบได้ดังนี้ ชนนจึงไม่แปลกใจสักนิดที่เห็นเทวินตาชอกช้ำบุบสลายทางใจอย่างรุนแรงเมื่อมีคนเด็ดหัวใจหล่อนโยนทิ้งไป มีหนำซ้ำขยี้อย่างไม่เหลือชิ้นดีดรัณเขาไปแล้วล่ะคุณนนท์ เทวินตาตอบคำถามในครั้งนั้นแล้วร้องไห้อย่างไม่อับอาย มหาวิทยาลัยนั้นสถาบันแสนจะมีชื่อทางฝั่งตะวันออกของอเมริกานั้น มีนักเรียนไทยเพียง3คนที่ได้รับเลือกให้เข้าเรียนต่อดรัณชนนและเทวินตา จะแปลกอะไรถ้าทั้งสามคนจะผูกพันแทบเป็นครอบครัวเดียวกันก็ว่าได้ และไม่แปลกอีกเหมือนกันที่เทวินตาจะรักกับดรัณ ชนนเคยคิดว่าสองคนนั้นเหมาะสมกันทุกอย่าง ดรัณก็รูปหล่อและเทวินตาก็น่ารัก โดยเฉพาะสมองดีทั้งคู่ ลูกออกมาคงได้ส่วนดีจากทั้งพ่อและแม่ ใครหลายคนเคยพูดว่า นักเรียนไทยที่ไปเรียนต่อน่ะหนีไม่พ้นหรอก ซุบซิบ นินทา ความรัก อกหัก และถ้าโชคดีก็ได้คู่กลับมา รอดปลอดภัยไป หากชนนไม่เคยคิดเลยว่า คู่ดรัณและเทวินตาจะต้องประสบกับปัญหาอกหัก แล้วรักร้างอย่างที่ใครๆก็ประสบเป็นส่วนใหญ่ ก็ที่นั่นไม่มีใครสักกี่คน เพียงแต่วันนั้นถ้าเทวินตาจะไม่มุจนเกินควร หันมาเอาใจดรัณบ้าง ชนนยังจำได้แม่นยำ ดรัณเป็นคนชวนขึ้น มีเงินเหลือนิดหน่อยนะวิน ไม่มีเงินเหลือนิดหน่อยนะ วินตา ไม่มีใครเรียกเทวินตาอย่างนั้น นอกจากดรัณ เพียงไปคนเดียว ไปเล่นสกีเถอะ ทิ้งตำราสักพัก ไม่ละ เทวินตาส่ายหน้า คราวที่แล้วได้แค่ 3.7 จะต้องทำให้ได้ 3.9 อย่างเคย ไม่ไปไม่ได้หรือดรัณ อดทนอีกนิด พอสอบได้แล้วจะฮันนีมูนครึ่งโลกสักเดือน วินจะไม่ขัดใจอย่างนี้เลย นะ สมองกำลังโปร่ง อย่ากวน ชนนเข้าใจเพื่อนรุ่นพี่ดี จึงตั้งหน้าตั้งตาหุงข้าว ทำกับข้าวให้กิน ระหว่างที่เทวินตามุหนังสือเป็นการใหญ่ ครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกครั้ง ทีนี้หน้าร้อน ไปเที่ยวกันเถอะวินตา หน้าร้อน ขืนเรียนก็สมองพังเปล่าๆ กลับมาจากเที่ยวสดใสกว่าหน้า เหลืออีกไม่กี่เครดิตแล้วดรัณ เทวินตาปฏิเสธอีกตามเคย ชนนนั่งมองอย่างตัดสินใจไม่ถูกว่าใครผิดใครถูก สำหรับตนเอง ชนนไม่กล้าใช้เงินฟุ่มเฟือย เก็บเล็กผสมน้อย จากที่เหลือใช้ จะเอาให้แม่เป็นทุนต่อสำหรับน้องคนเล็ก แต่ดรัณได้ทุนด้วย แถมฐานะพ่อแม่ไม่ฝืดเคืองจึงไม่เขียมนัก ส่วนเทวินตาชนนไม่กล้าตัดสินใจ จะเร่งให้จบไปถึงไหนกันน่ะ ดรัณหงุดหงิดมากขึ้น อยากออกไปทำงานใช้ความรู้จริงๆสักทีนะสิจ๊ะ เทวินตาตอบ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องชวนพวกคณะโน้นไป ดรัณบอกแล้วก็หายหน้าไปจากหอพักเสีย3 อาทิตย์ กลับมาเนื้อตัวคล้ำแดด แต่สดใสจนผิดหูผิดตา ตรงข้ามกับเทวินตาที่ผอมแห้งลง หากได้เกรดดีเยี่ยมสมใจ ทำยังทำเครดิตที่ต้องการได้ครบ ย่นเวลาไปอีกเทอมหนึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ ดรัณ คุณนนท์ ชนนยังจำต่อไปได้อีกว่าเทวินตาชูกระดาษหราตื่นเต้นเพราะได้เกียรตินิยม ก็มีใครได้ถึง4จุดล่ะชนนโพล่งออกไปว่า เก่งเป็นบ้าเลยฮะคุณวิน ส่วนดรัณแสดงความยินดีแล้วก็หายหน้าไปกับเพื่อนคณะโนนอีกตามเคย แม้เมื่อเทวินตามีอารมณ์หวานพอจะพูดว่า จวนใกล้ความหวังแล้วนะดรัณอีกไม่นานนะ วินจะบอกแม่ไป บอกพี่วัด พี่ลุดาเราจะแต่งงานฮันนีมูนรอบโลกดีไหม แต่ดรัณไม่ได้ยินดีอย่างเคย แล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่เทวินตาร้องไห้น้ำตาอาบแก้มมาเล่าให้ฟังว่า คุณนนท์ดรัณไปแล้วเขาไปกับคนอื่นแล้วคุณนนท์ ไปไหนเขาไปไหนฮะ ชนนถามจำได้ว่าตกใจเต็มที เขาจะย้ายไปเรียนที่อื่นไปแต่งงานกับคนอื่นเป็นของคนอื่นนะสิคุณนนท์ งานกินเลี้ยงวันแต่งงานของดรัณกับคนอื่นที่ร้านอาหารจีนข้างมหาวิทยาลัยมีแต่ชนนคนเดียวที่ไปร่วมงานคนอื่นอีกนับสิบล้วนแปลกหน้าในความรู้สึกของตัวเอง เมื่อใจคิดถึงเทวินตานอนสมอยู่กับเตียงไม่พูดไม่จาไม่กินและไม่ยอมลุกออกจากห้องไปไหนหลายวันแล้วชนนใจไม่ดีกลัวว่าอาการนั้นจะเรื้อรังไม่สิ้นสุดแต่แล้ววันหนึ่ง เทวินตาก็ดึงตัวเองกลับจากอดีตจนได้โดยมีชนนคอยหนุนหลังจวบกระทั่งด็อกเตอร์คนแรกในจำนวน3คนที่มาพร้อมกันเดินออกจากมหาวิทยาลัย จะใครเสียอีกเทวินตาที่เดินผ่านดรัณผ่านชนนด้วยเกียรตินิยมและหัวใจที่บุบสลายไม่มีชิ้นดี ฉันสมัครเข้า UN แล้วคุณนนท์เขามีตำแหน่งว่างพอดี เทวินตาบอก ทันทีที่ทราบข่าวว่าดรัณกลับกรุงเทพและจะเข้าทำงานที่กรมเดียวกัน ผมใจร้อนเกินไปดรัณเคยเปิดหัวใจกับชานนท์มานานมาแล้ว ถ้าอารมณ์เย็นสักนิดป่านนี้วินตากับผมคงมีความสุขไปแล้วผมน่าจะเข้าใจว่าตอนนั้นวินตากำลังเป็นตัวเก่งเขาอยากได้เกียรตินิยมเหลือเกิน ชนนไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่ายิ้มแย่ๆในใจสมน้ำหน้าแล้วก็ไม่ได้พบกันอีก ได้รับจดหมายจากเทวินตาเป็นครั้งคราวล่อนมาจากมุมใดของโลกแคบๆนี้และมุมนั้นไม่ใช่ลอนดอนปารีสเวียนนาแต่เป็นมุมที่เทวินตาถูกส่งไปช่วยเหลือด้านการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรด้วยวิธีสมัยใหม่ การใช้พลังงานปรมาณูทางเกษตรกรรมเพิ่มอาหารให้กับพลโลกที่กำลังอดอยาก มุมนั้นจึงไม่ใช่สถานที่ที่รื่นรม เมื่อชนนพบเพื่อนครั้งใด ไม่ว่าจะโดยเหตุบังเอิญที่ต้องประชุม หรือคราวนี้ก็ตาม เทวินตาจึงดูแกร่งขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น กระทั่งเมื่อไม่กี่วันแท้ๆ ดารันนั่นเองที่โทรมาหา ผมสมัครไปร่วมงานกับเจ้าหน้าที่ UN ที่จะไปช่วยศรีลังกา อนุมัติแล้วนะ ชนน คุณรู้ไม่ใช่หรือว่าใครคือคนที่ UN ส่งตัวมาคราวนี้ ชนนถาม รู้ ผมถึงได้สมัครไงล่ะ อยากพบวินตาอีกสักครั้ง อยากแก้ตัว แก้ความผิด ผมคิดว่าเขาคงไม่รังเกียจลูกสาวผมหรอกนะ เด็กเพิ่งจะ2 ขวบ กำพร้าแม่ น่าสงสาร ผมรู้ว่าเขายังไม่ลืมความหลัง เราพอจะสานรอยร้าวได้ แต่ชนนช่วยผมบ้างนะ ช่วยอีกสักครั้ง เหมือนอย่างที่เคยช่วยมาแล้ว จำได้ไหม ก็คุณนั่นแหละ เล่นอำผมกับวินตาไงล่ะ ทำไมชนนจะจำไม่ได้เล่า นักเรียนไทยซนๆ อายุไม่เท่าไหร่ก็เป็นอย่างนี้ เล่นอำ จับคนโน้นอำคนนี้ให้วุ่น ไม่ใช่อะไรหรอก ก็จับคู่นั่นแหละ มันแก้เหงาได้ดีเหมือนกัน โชคร้ายเจ้าตัวก็จับได้ถูกด่า โชคดีก็สำเร็จ อย่างดรัณกับเทวินตานั้นไง เป็นความสำเร็จของชนนแท้ๆ สองคนเกิดรักกันจริงๆ ชั่วแต่ชนนไม่คาดฝันว่า ความรักหวานๆแสนจะเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง จะจบลงแบบนี้ ร้าวฉานเหมือนแก้วเนื้อดีที่ปรากฏรอยร้าว โดยไม่มีวันประสานให้สนิทเป็นเนื้อเดียวได้อีก หากครั้งนี้ชนนไม่แน่ใจนัก แต่ก็คิดว่าจะลองดูอีกสักครั้ง ใจจริงนั้นไม่ได้สงสารพ่อม่ายดรัณนักหรอก เวทนาเห็นใจเทวินตาต่างหาก ถ้าความรักของเทวินตาที่มีต่อดรัณยังเหลืออยู่ และดรัณก็สำนึกตัวอย่างนี้ บางทีชนนอาจจะจุดไฟกองเดิมที่ทำท่าจะมอดให้กรุ่นละอุอีกครั้งก็ได้ ใครจะรู้ ชนนมองหน้าเพื่อนรุ่นพี่อย่างพิจารณา เห็นหน้าเรียวๆของเทวินตาหมองลงฉับพลัน ตาใหญ่ที่เคยแวววาวแจ่มใสเมื่อครู่เหม่อไปไกล เทวินตาไม่ใช่ผู้หญิงสวยที่สะดุดตาสะดุดใจใครได้ในทันทีที่แรกเห็น แต่หล่อนก็มีรูปร่างโปร่งได้สัดส่วน หน้าพิษ สมยุคที่นิยมผู้หญิงร่างสูง ตาโต จมูกเป็นสัน และปากบาง ผิวหน้าเกลี้ยง ทำอะไรฉับไว และทำงานแข่งกับผู้ชายในแขนงเดียวกันอย่างอาจหาญ เพียงออกทำงานปีเดียวเทวินตาก็รายงานในที่ประชุมระหว่างประเทศเกี่ยวกับการใช้พลังงานปรมาณูเพื่อสันติ ในเรื่องผลการใช้ราดิโอฟอสฟอรัสศึกษาความเปลี่ยนแปลงและการดูดซึมของพืชใครต่อใครทึ่งไปตามๆกันในจำนวนนั้นมีชนนที่ยินดีภูมิใจและดรัณผู้ติดตาม ชนนอยากจะเรียกว่าแลตามอย่างเสียดายและโกรธแค้นตัวเองอยู่ด้วย ทำไมไม่กลับมาช่วยบ้านเมืองตัวเองก่อนนะ ใครอีกหลายคนค่อนว่าแต่ชนนไม่เห็นด้วยเหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันเหมือนอย่างที่วิจารณ์กรณีหย่าร้างของคนสองคนว่า ไม่น่าหย่ากันเลยนะ หรือเรื่องแค่นั้นไม่น่าจะลงเอยแบบนี้เลย ใครจะรู้ใจรู้เหตุผลความต้องการและปัญหาเท่ากับตัวคนผู้นั้นเองเล่า แม่บอกว่าเขามาหาที่นี่ เทวินตาหลุดปากเป็นครั้งแรก หลังเมียเขาตายฮะเขามาส่งบัตรเชิญไปเผาเมียวันนั้นบังเอิญผมอยู่ด้วย กับอีกครั้งพาลูกสาวตัวเล็กมาหาคุณป้าไม่รู้เขานึกยังไง อ๋อวันปีใหม่ที่ผ่านมาไม่กี่เดือนนั้นไงเอาขนมผลไม้มาให้ ชนนบอกความจริง เทวินตานิ่งอึ้งไปชั่วครู่ก่อนจะถามว่า เขาสมัครเองหรือคุณนนท์ ผมคิดว่าอย่างนั้นล่ะฮะ เขาโทรมาบอกผมที่กรม ถ้าฉันยังเด็กเหมือนเมื่อก่อน หล่อนพึมพำ คงขอเปลี่ยนตัว คุณวิน ยังโกรธเขาอยู่อีกหรือ เทวินตาสั่นศีรษะจนผมกระจาย ไม่ได้โกรธโกรธไปทำไมกันนะคุณนนท์ไม่มีใครผิดใครถูกเรื่องแต่ละบุคคล เขาติดตามผลงานคุณวินจริงๆจังๆรู้ได้ยังไงกันเสียงขึ้นจมูก เขารวบรวมรายงานต่างๆที่คุณวินทำเย็บรวมเป็นแฟ้มพิมพ์ชื่อปิดหรูทีเดียวทำไว้หลายชุดปกแข็งทนทานเขาให้ผมมา1ชุดให้ไว้ที่คุณป้าชุดหนึ่งและของเขาเองมี2ชุดผมเห็นที่ตู้ในห้องทำงานและที่บ้าน เทวินตาอึ้งไปอีกครั้งก่อนจะพูดลอยๆว่า เราต่างคนต่างโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วจริงไหมคุณนนท์เมื่อเป็นเด็กอารมณ์อ่อนไหวนักทนนิดนี่หน่อยไม่ได้ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นก็ดีนะได้รู้จักอดกลั้นใช้เหตุผลและกลั่นกรองอารมณ์เป็นทอดๆกรองให้ใสเหมือนน้ำในหม้อกรองไงล่ะทีนี้ก็จะทำอะไรๆได้สบายใจ คุณวินหมายความว่ายังไงฮะ ชนนยังงง ก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละ ฉันไม่แคร์หรอก ใครร่วมงาน เราต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำ ทำให้สำเร็จลุล่วง แล้วต่างคนต่างไป เสียงที่พูดเน้นหนักก็จริง หากชนนจับได้ชัดเจนว่าท้ายประโยคนั้นเสียงไม่มั่นคงนัก เขาเป็นม่ายมา2 ปีแล้วนะฮะ หมายความว่าไงคุณนนท์ เมียเขาตายเมื่อลูกสาวอายุ6 เดือนเท่านั้น เวลานี้เด็กอยู่กับแม่ยาย เพราะคุณดรัณเดินทางอยู่เสมอ ตำแหน่งราชการงานเมืองก็ไม่น้อยหน้าใครนี่ฮะ ก็พวกเราที่ทำงานด้านนี้มีไม่กี่คนเลย เวทนาเด็ก เสียงพึมพำ แม่ยายเขามีร้านรวงใหญ่โต ถึงได้ส่งลูกสาวไปนอกได้ ชนนเล่า ทำไมรู้เรื่องมากนักเล่า ฉันยังไม่รู้อะไรมากเท่าคุณนนท์เลย เขาไปมาหาสู่เสมอ ทั้งที่ทำงานและที่บ้าน ราชการน่ะ เราต้องติดต่อกันอยู่แล้ว แต่ส่วนคุณวินก็คงพอจำได้บ้าง คุณดรัณเขาแก่กว่าผมตั้งหลายปี เราอยู่หอเดียวกันตั้งนาน เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน แปลกนี่ แล้วลูกเมีย เทวินตาถามลอยๆ ไม่รู้เขาเหรอฮะ เห็นแต่งตั้งหลายปีถึงได้มีลูก แต่ผมก็เห็นเขาเดินทางกันให้วุ่น เมียเขาช่วยแม่ทางร้าน ก็ตอนที่ไปนอก พบคุณดรัณ เมียเขาไปดูกิจการท่องเที่ยว เขากลับมาเปิดบริษัทของตัวเอง มีรถหลายคัน เห็นดีอยู่พัก แล้วก็ราไป ถ้าไม่เจ็บเสียก่อนก็คงไม่ล้ม คนทำงานอย่างนี้ต้องสวย เก่ง คล่อง ชนนเว้นไม่กล่าวต่อไปอย่างใจนึก ถ้าความคิดคนเหมือนเครื่องขยายเสียง ก็คงก้องออกมาแล้วว่า สวยกว่าคุณวินตั้งแยะ สวยเอง สวยแต่ง และรู้จักทำตัวให้สวย ทั้งท่าทาง คำพูด ภาษาต่างประเทศตั้ง 2-3 ภาษา ใครที่ไหนจะทนได้ มีคนบอกฉันว่าสวยมาก เสียงพึมพำมาอีก น่าสงสารนะ ชะตาคนกำหนดไม่ได้หรอกฮะ ใครจะนึก ชนนเสริม เด็กคงเหงาแย่ เสียแม่แล้ว พ่อยังห่างตัวเข้าไปอีก แม่ยายเขามีลูกคนเดียวฮะ นี่เลยได้หลานแทน ค่อยยังชั่วหน่อย เห็นว่าไม่ยอมให้พ่อเลี้ยง คุณดรัณว่าเด็กจะเสีย ตามใจกันเหลือเกินทั้งบ้าน แต่ถึงจะคิดเอามา ก็คงทำอะไรไม่ได้ ผู้ชายเลี้ยงลูกไม่ดีเท่าผู้หญิงหรอกฮะ ก็หาแม่ให้ลูกเสียสิ ผู้หญิงมีให้เลือกเยอะไปฮะ โธ่ กำลังเป็นพ่อม่ายหอมฟุ้ง ด็อกเตอร์ซะอีก หาได้ที่ไหน ทำไมไม่เอาอย่างคุณนนท์ล่ะ ลูกศิษย์สาวๆสวยๆถมไป เทวินละสายตาจาก กอกล้วยชายน้ำตรงหน้าหันมายิ้มทั้งที่แววตาหมองดุจเดิม วกเข้าหาผมจนได้แล้วไง ชนนหัวเราะเก้อๆถ้าเขาเชื่อผมคงมีเมียไปนานแล้วไม่ปล่อยตัวเองเหงาจน2 ปีกว่าอย่างนี้หรอกฮะ เป็นผู้ใหญ่ขึ้น เทวินตาใช้สำนวนเดิม คงคิดได้นานขึ้น คิดอะไรฮะ เปล่า คนพูดลุกจากบันไดเดินกลับขึ้นมาเงียบๆชนนก้าวตาม ผมเอาบัตรเชิญจากสถานทูตศรีลังกาติดมาด้วยอย่าลืมไปนะฮะอุปทูตเป็นผู้หญิงด้วยคงชอบใจเห็นผู้หญิงด้วยกันก้าวหน้าจากจุดเดิมสมัยดึกดำบรรพ์ ใครจะลืมนะคุณนนท์ว่าแต่จะไปไหนน่ะ เทวินตาถามเมื่อเห็นอีกฝ่ายหยิบรองเท้ามาสวม พี่วัดชวนกินข้าวเย็นไงล่ะ ไม่อยากรู้จักหนูแมวของผมเลยฮะ ชนนเงยหน้าขึ้นถามยิ้มยิ้ม ผมบอกหนูแมวแล้วว่าจะไปรับที่บ้านอยากให้รู้จักคุณพี่เทวินตานะฮะเขาอ่านผลงานคุณวินที่บ้านผมชมว่าคุณวินเก่งเขาไปไม่ได้ไกลแค่นั้นหรอก เทวินตาหัวเราะหึ่ๆชนนจึงกล่าวต่อไปว่า หนูแมวน่ะลูกเกษตรกรเต็มตัวนะฮะ จำหลวงศิลป์ได้ไหมฮะหลวงศิลป์เกษตรนะฮะท่านก็เป็นอาจารย์ที่นั่นหลายปีจนเกษียณอายุแถวบางเขนใครๆก็จากคุณหลวงพ่อค้าไข่ บ้านหนูแมวปลูกผักมีเล้าไก่ขายไข่ตั้งแต่ก่อนหนูแมวเกิดอีกฮะพวกเรายังเคยไปเที่ยวที่นั่นตอนเป็นเด็กนักเรียน แล้วไงเลยจะแต่งกับเกษตรอีกทีนี้จะมีหลานเกษตรหล่อนว่า มันหนีไม่พ้นจริงๆฮะถ้าหนีได้ก็คงหนี ไม่เต็มใจจะหนี จ้างก็ไม่พ้น ฮะเดี๋ยวผมจะไปรับหนูแมวมาที่นี่ป่านนี้ชะเง้อคอยเก้อแล้วก็ไม่รู้ เทวินตาโบกมือให้เพื่อนรุ่นน้องหลานสองคนวิ่งไล่อยู่หลังบ้านเสียงเพลงจากวิทยุในครัวเสียงเหล่านี้ขาดหายไปจากแวดวงชีวิตของหล่อนนานเต็มทีฟังดูน่าเป็นสุขหากแท้จริงความรู้สึกของหล่อนเองต่างหากที่ไม่สุขดังนึกหลายปีเต็มทีแล้วนี่นะหล่อนคิดว่าได้ฝังความรู้สึกเก่าๆในอดีตจนหมดสิ้นแต่อะไรกันชั่วแต่รู้ว่าจะได้พบกันอีกอารมณ์ก็อ่อนไหวถึงเพียงนี้ทีเดียวหรือ ครั้งนั้น โอ้ ครั้งนี้ดารันไม่มีพันธะผูกพันอีกด้วย ฟังจากคำบอกของชนน หล่อนจะเหมาว่าดารันยังอาวรณ์กับความรู้สึกชนิดเดียวกันอีกหรือ ใครเป็นคนผิด เทวินตาหรือ หล่อนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ชื่อเสียง จนลืมนึกถึงอีกคน แต่ตอนนั้นทุกคนกำลังเรียน ไขว่คว้าหาความรู้ไม่ใช่หรือ ช่วงเวลานั้นสั้นนัก และจะไม่ผ่านมาอีก ความคิดของเทวินตาเป็นเช่นนั้น จะเรียกว่าผิดไหม ดารันเล่า ทำไมเขาจึงไม่พิจารณาถึงความเป็นจริง อย่างน้อยรักกันมาตั้งหลายปี เขาน่าจะเข้าใจหล่อนดีกว่าใครอื่น ก็ดูแต่ชนนไม่ได้มีเยื่อใยสัมพันธ์ทางใจสักนิด ยังเข้าใจถึงความต้องการของหล่อนได้ดี ชนนใช่ไหมที่กรอกหูเทวินตาอยู่ทุกวันทุกคืน ยามที่หล่อนเจ็บช้ำจนทำอะไรไม่ได้ ลุกขึ้นเถอะคุณวิน ชนนกล่าวประโยคนั้นซ้ำซาก ตัวของเราเราเป็นเจ้าของจะให้คนอื่นทำลายย่อยยับน่ะ มันเรื่องอะไรกัน มีสมองขนาดร่ำเรียนวิชาการล้ำยุคได้อย่างนี้ จะแพ้ความคิดอารมณ์ตัวเอง ก็น่าทุเรศนะ คุณวิน เทวินตายังจำได้ หล่อนบอกชนนไปว่า ฉันลุกไม่ไหวแล้ว คุณนนท์ ไหวน่ะ ไม่ไหวผมเข็น แล้วชนนก็ทำตามปากว่าจริงๆ ลากเทวินตาไปตามคลับที่นักศึกษาเที่ยวกัน ดิสโก้แดนซ์จนค่อนคืน พาไปไหนต่อไหน แม้จะรู้ว่าเทวินตาไม่อาจลืมความเจ็บช้ำนั้นได้ง่ายๆ ชนนก็ยังเพียรพยายาม จนใครๆซุบซิบกันว่า ชนนพยายามจะแทนที่ดารัน คนมักตีความหมายมิตรภาพชายหญิงไปในทำนองร้ายเสียก่อนดี ดูจะเป็นเรื่องธรรมดาของโลก จนหล่อนไม่คิดให้เสียเวลาเปล่า แต่แล้ววันศุกร์ที่จะมาถึงล่ะ เทวินตาถามตนเอง เราพร้อมหรือยังที่จะประจันหน้ากับดารัน ทั้งยังต้องร่วมงานใกล้ชิดอีกนาน จบบทที่3